สบายดีพี่น้องสุหูสุคนนะจ้า
สบายดีจ้า สบาย
อันนี้ฮะก็กินจิตาแล้วเด้อพี่น้องไปเบิ่งที่คลิปแม่น้อยก็มีป้าทางฮ่องกงเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้น้องนัทกับแม่น้อยเด้อพี่น้อง
เงินอะไรล่ะ เออ
กับน้องทองมาให้กินของแซ่บๆแล้วก็
น้องทอง
ให้ไปซื้อเสื้องามๆนุ่งแล้วก็ซื้อข้าวแป้งซื้ออิหยังที่หอมๆจบๆงามๆให้น้องทองเด้อพี่น้อง
ให้
แต่
ทั้ง
ให้ทั้งสองคนนี่แหละพี่น้องแล้วก็
อาณาทั้งสองพวกเจ้าอะไรลูก เอาขอบคุณหลายๆเด้อน้องน้องนัทเนาะ
สิไปหาแวะซื้อเซเว่นเนาะก็ขอขอบคุณป้าหลายๆเด้อจ้าขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นก็ที่สำคัญก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าน้องนัทก็บ่มี
พี่น้องแม่ลูก
บ่มีหยังให้ก็มีแต่คำอวยพรเด้อก็ขอขอบคุณป้าหลายๆเด้อจ้าน้องนัทจับกล้องมือหนึ่งเด้อพี่น้อง
มีที่ตอบแทนเพิ่น <laughs>
ขอขอบคุณป้า
อ่ะท้องขอบคุณเพิ่นนะลูก
คุณเด้อทาง ใหญ่ใจดีทางฮ่องกง
ห้องยายขอบคุณยายหลายๆเด้อสิลูก
ขอบคุณยายหลายๆเด้อ
ที่ส่งเงินมาให้
ที่ส่งเงินมาให้น้องนัทกับน้องทอง
น้องนัทกับน้องทอง ได้กินของแซ่บๆอันได้ของอันของใช้แล้วก็อันยังซื้อเสื้อผ้า
ได้กินของแซ่บๆ ได้ของใช้และของซื้อ
เสื้อผ้างามๆเอามานุ่งสิ
เสื้อผ้า งามๆเอามานุ่ง
มายังขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง
อายุมั่นขวัญยืนเด้อป้า
ดุมันขวัญยืนเด้อป้า
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอให้พี่อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย
บัดนี้ก็สิไปเลยเนาะแม่น้อยเนาะ
<laughs> บัดนี้เฮาก็อันเดี๋ยวพา เฮาก็ อันน่ะสิพากันเลาะอันน่ะเซเว่นเนาะหม้อๆเฮานี่แหละอันน่ะครับพี่น้อง เอ่อ
สิไปเลาะเซเว่นซื้อของใช้เซเว่นใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง
หมูกระทะเฮาก็กินเรียบร้อย
เรียบร้อยเบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยละล้างถ้วยล้างจานเรียบร้อยเฮาก็
เบิ่งได้ที่ช่องแม่น้อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้ก็ แม่นส่ง น้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเด้อกันนะ ส่ง แกยัง
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ <laughs> เจ้าก็ซอยแม่เว้าแล้วก็ลูก
ปาปาปาได้จ้าพี่น้องมาไปหน่อยเอาไปเลย
ฮอดเซเว่นแล้วเด้อจ้าพี่น้องน้องนัทก็ให้แม่น้อยเป็นมือกล้องให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นสิเลือกเอามาหยังแน่เนาะ มาซื้อให้น้องนัทกับน้องทองเด้อพี่น้อง
เอาข้าวแป้งเนาะซื้อข้าวแป้ง
อ่าเลือกเอาลูกกับแป้งค่ะ
แป้งเย็นบ่
บ่ต้องเอากล่องใหญ่ก็ได้ลูก เออตัวนั้นแหละหอมนะ
ก็เหลือเราหอมเนาะ
แล้วแต่ลูกเด้อ ใส่อยู่น้องกันกับน้องนะลูกเด้อ
เสื้อ ที่จะดีว่ะ
เออแม่นแม่นครีมทาผิวเนี่ย
เสื้อแบบนี้
เอาแบบ มันเอาอย่างไหนลูก
เอานี่ สีเขียว เอา
เอากระตาได้ทอง
กระดาษ
น้องนัดกับน้องทองเลือกครีมทาผิวด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ เอาไป เห็นบ่กระตาน้องทองเออยายาจะมาถือเอา มันเซเว่นอยู่เซโนนี่มันบ่มีกระตาเลยจ้ะพี่น้องเด้อ มีไว้ไว้เลยลูกเอาบ่ลูก ทองเอาหยังทอง
เอาอย่างเอาบะหมี่
เอาหน่อยไหมล่ะ เอาเลือกเอา
มาเร็วแม่
เลือกเอารถ เอาอยากกินรสใดเลือกเอาเด้อ
ได้ เอาไว้ไว้
เป็นถ้วยบ่ <laughs> เอาเป็นถ้วยบ่แหละเด้เป็นถ้วยทางเทิงนะเลือกเอาเป็นถ้วยให้มันจะง่ายนะ เออแล้วแต่ อันนั้นแหละแซ่บนะ น้องทองเลือกเอาไวๆพี่น้องตาอีโตน <laughs>
เอา
เอามาอย่างเอาอันเออ
จะเบิ่งทาง
น้องนัด มาซื้อของให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันเดียวอันมื้ออื่นแล้วก็อันอันน่ะสิพาซื้อเสื้อผ้าอีกเด้อจ้ะพี่น้อง
จมหมดแล้ว จมมือซื่อๆแล้ว
อืม น้อง น้องทองก็ถือให้ ให้ไอ้นัดอยู่ เอานมไหมลูกอันน่ะ ได้คนละแพ็คนะเอานมซะ
ก็
แม่น
มันมีละ
ท้องละท้องเอาได้ไหมลูกเอานมหยัง เอาเลือกเอา ให้เพิ่นเลือกเออเอานมหน่อยก็ได้เออ เอาเธอเอาอีละ
ละกล่อง
เอาเอาคนละแพ็คเลย อันนั้นบ่มีกระตาเนาะหั่นแล้ว บ่มีกระตาเลย <laughs> ได้หยังเด้เด้สองไอ้น้องเนี่ย
มันมีโกนมัน
ไอ้น้องห้านเซเว่น
อาคือ
วางก่อนก็ได้ลูก เพิ่นก็ได้อัน ของท้องเนี่ยอันยังได้ยังแหน่ในใช้ยังเบิ่งลูกมีไวๆบ่ลูกเออคำนมพ่อบ่น่ะ โอ้พอก่อนเนาะเดี๋ยวกัน เดี๋ยว
ได้เลย
เดี๋ยวซื้อเสื้อผ้าอีกเด้พี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็สิอันนั้นพาเพิ่นซื้ออันน่ะสูทงามๆนุ่งอีกเด้พี่น้อง น้องนัดเนาะ
แม่ถ้าหนูถือสดว่าแม่
เปรี้ยวแซ่บเลยลูก มี หอมหอมเอาอะไรกับแป้งกับเปิ้งเอาอะไรบ่
เอาล่ะ ท้องกี่หมออันนี้ เดี๋ยว
<laughs> เบิ่นบ่แม่นของเด็กน้อยหยอกน้องทองเองน้องนัดกะ ได้ขนมได้ปะปะไปเลือกเอาขนมก่อนอีกปะ ไปเลือกเอาขนมไป เอาคนละถุงเด้อ เลือกขนมก่อนเลยพี่น้องเด้อ น้องทองกับน้องนัทให้ซื้อมื้อนี้นะ ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่ฝากเงินให้เด็กๆเขาอันมีความสุขพี่น้องให้เขาอันน่ะ ซื้อข้าวต้มขนมซื้ออันน่ะสิ่งที่เขาอยากได้เนาะ เอาแม่ทองลูก เออเลือกเออ สายออนเน่มันทั้งสองบ่ มามาคิดเงินบัดนี้ มังนัดเด้ อยากดีไรอยู่บ่ ทองให้เลือกเอาแม่นมเปรี้ยวหน่อย เด้เอานมเปรี้ยวเด้ทองเอา อยากยังเลือกเอาทอง เออเอายกเกินเลยนัด ให้ให้น้องหน่อยลูกน้องบูกอะ เลือกเอาเอาโยเกิร์ตโยเกิร์ตเออเอาตัวนั้นแหละเออ เอาโยเกิร์ตหน่อยนะพี่น้องเด้อ ขอให้น้องนัดเอานมเอาเยอะ ได้โยเกิร์ตกับนมเนาะไว้ไปเช็คบิลไล่เงินเลยนะพี่น้องนะได้ขนมได้ข้าวแป้งได้โยเกิร์ตได้ ครีมทาผิวน้องนัดกับน้องทองเลยพี่น้องเด้อ มาแล้ว เอาเซเว่นเพิ่นก็บ่ได้เอาหยังหลายดอกเดียวอัน มื้ออื่นละสิพาอันหยังซื้อเสื้อผ้าให้เนาะ น้องนัดเนาะลูกเนาะ ทองซื้อเสื้อผ้าให้อีกเด้อมื้ออื่นเนี่ย เพิ่นกำลังไล่เงินให้ ฮะ <laughs> น้องนัดกับน้องทองดีใจบ่ทอง น้องทองหันหน้ามาพี่ก่อน
แปดสิบสี่หน่อย
ขอบินหน่อยเด้อ ดีใจบ่
เลย
ขอบคุณป้าเพิ่นหลายๆไว้
ขอบคุณเด้อป้าหลายๆ
ขอบคุณเด้อป้าหลายๆขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่ป้าส่งเงินมาให้
จ้า ขอบพระคุณเด้อจ้า
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ ขายเงินแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องจะขายเงินแปดสิบกว่าพันเด้อพี่น้องเด้อเราก็สิออกจากเซเว่นเด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้ น้องน้องทองไขประตูให้แม่น้อยน้องทองฮู้จักความเลยไขประตูให้แม่น้อย <laughs> ขอบใจน้องทองอีล่ะ ไปเฮาก็สิได้เมื่อแล้วค่ะพี่น้องเด้อมาจากห้านหมูกระทะกันเรียบร้อยแล้วก็พากันแวะเซเว่นอันหยังแวะซื้ออันนั่นข้าวต้มขนมแล้วก็นมเนยข้าวแป้งอันทาผิวให้น้องนัดกับ กับ น้องทองเด้อจ้าพี่น้อง
คลิปนี้ขอ ลาไปก่อนเด้อ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องน้องนัทโกไหวน้อยน้องนัท Tks ทาง เอฟ ซี ใหม่ทาง เอฟ ซี เก่าเลยเด้อพี่น้อง
ขอบอันนั้นขอบ
ขอบคุณหลายๆเด้อทางฮ่องกง
ป้าทางฮ่องกง
ป้าทางฮ่องกง
บ๊ายบายนายลูก
บ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณหลายๆได้จ้าพี่น้อง บ๊ายบาย